สวัสดีครับ เล่าสู่กันฟังนะครับ วันนี้วันที่ เก้า กรกฎาคมนะครับ หกสาม อยู่ดีๆ ทาง Nike ก็ปล่อยเจ้า Alphafly Next Percent รุ่นโอลิมปิกมาขายแล้วนะครับ โดยที่เอามาปล่อยที่ แอป Nike เอ็น อาร์ ซี นะครับ ทาง Nike ได้ปล่อยออกมาเมื่อเวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ ใคร จับมือถืออยู่ตอนนั้น ถ้าได้เจอข้อความนี้อาจจะต้องแบบสะดุ้งกันบ้าง เฮ้ย คืออะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็ ผม เข้ามาดูก็เจอนะครับ เจ้า ตัวนี้เลยนะครับ Alphafly Next Percent สีของโอลิมปิกนะครับ เอามาปล่อยขายแล้ว แต่แต่นะครับ ห้า นาทีครับ ผมว่าประมาณนั้นเลย จริงๆอาจจะไม่ถึง ห้า นาทีด้วยซ้ำเนี่ย หมด หมดไปอย่างรวดเร็ว พระเจ้า <laughs> กดไม่ทันนะครับ <laughs> นี่ครับ ตอนนี้คือสถานะ สินค้าไม่พร้อมจำหน่ายนะครับ ทาง Nike เอามาปล่อยแบบ อยู่ดีๆก็ เอามาปล่อยแบบไม่มีแจ้งข่าวคราวอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ โอ้โห นี่ครับ สีโอลิมปิกนี้สวยมากนะครับ เป็นสีขาวแล้วก็เล่น สีน้ำเงินแดง เล่นแถบสีนะครับ ประมาณนี้ พยายามกดแล้วนะครับทุกคนแต่ไม่ทันนะฮะ <laughs> สำหรับใครที่ กดได้กดทันก็ ยินดีด้วยนะครับ <laughs> ในราคา เก้าพันสี่ร้อย บาท ถ้าซื้อ resale ตอนนี้สีโอลิมปิกเนี่ย โอ้ ราคาก็อยู่ราวๆสัก หมื่นห้าพัน นะครับ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับ สีโอลิมปิกของเจ้า Alphafly นะครับ มาแบบไม่ให้ทันตั้งตัว มาแบบงงๆ อยู่ดีๆก็มานะครับ ก็ เล่าข่าว เล่าสู่กันฟังก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครกดได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ถ้าใครกดไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาไว้คราวหน้า น่าจะมีมาเรื่อยๆ คิดว่านะ ถ้าไม่มีก็ ใช้รุ่นอื่นไปก่อน Next Percent ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับตอนนี้ สำหรับเล่าสู่กันฟังคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ ก็ ถ้าใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เผื่อจะได้มีข่าวคราว มีอะไรมาเล่าสู่กันฟังอีกทีนะครับผม ส่วนคราวนี้ก็ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ